สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการส่งลิงก์นะครับ ลิงก์มันส่งยังไงนะ มันส่งลิงก์ของ Facebook อะไรประมาณนี้ คือบางทีเราให้เพื่อนแอดเราทางหน้าหลักทาง Facebook มันไม่ยอมเด้งขึ้น มันไม่ยอมไปอะนะ เราก็เลยจะให้เพื่อน คือเราจะส่งลิงก์ให้เพื่อน เพื่อที่จะได้แอดกันเป็นเพื่อนได้ง่ายๆแหละครับ อ่า เราจะทำยังไง เราไปหาลิงก์อ่ะ ไปหาที่ไหนนะครับ เราจะไปหาลิงก์ที่ไหน มา คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเราไปหาที่ไหน อ่า เราเข้าไปที่ Facebook เรานะ เข้าไปที่ Facebook เลย เนี่ยนะ เข้าไปที่ Facebook ปุ๊บ อ่า เข้ามาที่ Facebook อ่า พอเข้ามา Facebook เสร็จปุ๊บ เราไปหน้าหลักของเราครับ ไปหน้าหลักนะ ไปหน้าหลักของเรา รูป รูปโปรไฟล์เราไปหน้าหลักนะ ใครมีหน้า ไอ้ ก็คือเข้าหน้าหลัก เข้าหน้าหลักของ Facebook เราแหละ เข้าหน้าหลักเลยนะ อ่า กดไปหน้าหลักเลย ปึ๊บ อ่า มันก็จะมาหน้าหลักประมาณเนี้ย หน้าหลักของ Facebook ของเราแหละ อ่า พอมาหน้าหลักเสร็จปุ๊บ อ่า มาหน้าหลักเสร็จปุ๊บนะ ก็ประมาณเนี้ย หน้าหลักของ Facebook ของเรา อ่า ก็จะเป็น อันนี้คือ Facebook อันนี้คือเฉพาะ Facebook ของเรานะ และทีนี้เพื่อนๆ เห็นจุดไข่ปลาสามจุดนี้ไหม อ่า เพื่อนๆเข้าไปที่จุดไข่ปลาสามจุดนี้เลยครับ พอมาหน้าหลักเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆกดเข้าไปที่จุดไข่ปลาสามจุดนี้เลย เนี่ย มือไปโดนอะไรไม่รู้ นะ เพื่อนๆไปที่จุดไข่ปลาสามจุดนี้เลยนะ อ่า กดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม อ่า เพื่อนๆเห็นคำว่าคัดลอกลิงก์ไหม นี่แหละครับ อ่า พอมาหน้าโปรไฟล์เราปุ๊บ เราจุดไข่ปลาสามจุด มาตรงที่คัดลอกลิงก์นะครับ อ่า คัดลอกลิงก์นะครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ มันก็จะโชว์ว่าคัดลอกลิงก์ อ่า ไปแอปไหนก็ได้นะ จะไปส่งที่ไหนก็ได้ ส่งไลน์ ส่งอะไรก็ได้ อ่า นะ แล้วทีนี้เราก็ออกไป พอเราคัดลอกเสร็จ อ่า เราก็ไปในไลน์ ผมจะไปส่งในไลน์นะ ส่งให้เพื่อนในไลน์ อ่า ส่งให้เพื่อนในไลน์ แป๊บหนึ่ง ช้า อ่า อ่า ไปหาเพื่อน เอาเพื่อน โอเค ทีนี้เราก็ไปกดช่อง ช่องตรงไลน์ กดค้างไว้ เห็นไหม มันก็จะบอกว่าวาง เห็นไหม กดตรงที่วาง อ่า เห็นไหมมาแล้วเห็นไหม ไอ้ที่เราคัดลอกอ่ะ แล้วก็กดไปเห็นไหมครับ ส่งให้เพื่อนเรียบร้อยเห็นไหม อ่า มันก็จะโชว์ขึ้นมา โอเคนะครับ ก็ เสร็จนะครับ คลิปนี้ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับ